สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังอยู่กันในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพานักเรียนมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ โรงเรียนนี้มีชื่อว่าโรงเรียนแห่งความสุข เรามาดูกันนะคะ ว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนจำนวนกี่คน ซึ่งแต่ละชั้นมีนักเรียนดังนี้ค่ะป สอง สี่ร้อยสิบหก คนป สาม สามร้อยสี่สิบสอง คนป สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนป ห้า สองร้อยยี่สิบสี่ คน นักเรียนคิดว่าชั้นใดมีจำนวนนักเรียนมากที่สุดคะ และชั้นใดมีจำนวนนักเรียนน้อยที่สุดคะ นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ไหมคะ เรามาลองกันค่ะ วันนี้ครูอยากชวนนักเรียนมาเรียงลำดับจำนวนสี่จำนวนหรือห้าจำนวนจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากค่ะ จากข้อมูลนักเรียนป สอง สี่ร้อยสิบหก คนป สาม สามร้อยสี่สิบสอง คนป สี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนป ห้า สองร้อยยี่สิบสี่ คน นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้อย่างไรคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สังเกตว่าทั้งสี่จำนวนเป็นจำนวนกี่หลักคะ ถูกต้องค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก เราจะพิจารณาเลขโดดที่หลักใดก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาเลขโดดที่หลักร้อยก่อน เราไปพิจารณากันเลยค่ะ สี่ร้อยสิบหก เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ สี่ มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ สาม มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า สามร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า หนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบสี่ เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ สอง มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า สองร้อย จะได้ สี่ร้อยสิบหก มากที่สุด และ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม น้อยที่สุดค่ะ เรามาพิจารณา สามร้อยสี่สิบสอง และ สองร้อยยี่สิบสี่ กันต่อนะคะ สามร้อย มากกว่า สองร้อย จะได้ สามร้อยสี่สิบสอง มากกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยสิบหก สามร้อยสี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หรือนักเรียนป สอง มีจำนวนมากที่สุด ต่อด้วยป สาม ป ห้า และป สี่ มีจำนวนนักเรียนน้อยที่สุดค่ะ แล้วถ้าเราเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากล่ะคะ จะเรียงได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบสอง สี่ร้อยสิบหก หรือป สี่ ต่อด้วยป ห้า และต่อด้วยป สาม และป สอง นั่นเองค่ะ เก่งขนาดนี้เรามาประลองความรู้กันหน่อยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หากนักเรียนมีสมุดให้นักเรียนเขียนลงในสมุดได้ หากนักเรียนไม่มีสมุด นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ โดยครูจะนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วบอกหมดเวลา ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนให้ถูกต้องนะคะ เราไปดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ สองร้อยสี่สิบสาม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สี่ร้อยหกสิบสอง ห้าร้อยสามสิบหก นับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมดเวลา นักเรียนเรียงจำนวนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าใครจะคิดได้ถูกต้อง เอ๊ะ แล้วนักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนดูที่โจทย์นะคะ ว่าทั้งห้าจำนวนเป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจำนวนสามหลัก เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักใดก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย เมื่อพิจารณาแล้ว นักเรียนคิดว่าจำนวนใดมากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ห้าร้อยสามสิบหก มากที่สุด แล้วจำนวนใดน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า น้อยที่สุด แล้วจำนวนที่อยู่ต่อจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล่ะคะ คือจำนวนใด เก่งมากค่ะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบสาม แล้วจำนวนที่อยู่ต่อจาก สองร้อยสี่สิบสาม นักเรียนคิดว่าจำนวนใดคะ นักเรียนจะเห็นว่า สี่ร้อยสามสิบเจ็ด และ สี่ร้อยสิบสอง เลขโดดในหลักร้อยเป็นอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ มีค่าเท่ากัน เราจะไปพิจารณาเลขโดดที่หลักใดต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาเลขโดดที่หลักสิบต่อ ไปดูกันเลยค่ะ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะ ใช่แล้วค่ะ สาม มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ สามสิบ สี่ร้อยหกสิบสอง เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบคะ ใช่แล้วค่ะ หก มีค่าเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีค่า หกสิบ สามสิบ น้อยกว่า หกสิบ จะได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด น้อยกว่า สี่ร้อยหกสิบสอง ค่ะ ข้อนี้จึงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยสี่สิบสาม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด สี่ร้อยสิบสอง ห้าร้อยสามสิบหก นักเรียนคนใดตอบถูก เก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ
สำหรับการบ้านนะคะให้เด็กทำการเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ